วันนี้พวกเราก็จะมาทำสบู่เด้งดนึงนะคะอุปกรณ์มีสีผสมอาหารถาดคนแล้วก็แม่พิมพ์แล้วก็ผ้านะคะแล้วก็ส่วนของเราก็จะมีเป็นสบู่นะคะมีสองชิ้นค่ะมีสบู่สีสขวดค่ะแล้วก็สีฟ้าก็เป็นสขวดพอดีเลยนะคะ มีผงเจลาตินสองแก้วสองกระป๋องเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกเราก็เอาเจลาตินลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะเลยนะคะเราจะทำทีละนิดหรือว่าเราจะทำทีละนิดหรือว่าทำทีละเยอะทําทำทีละนิดนิดหรือว่าทำทีละเยอะเยอะ เฮียบอสอุ้ยเหมือนหิมะกมากเลยหิมักตกขั้นตอนที่สองนะคะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะขั้นตอนต่อไปก็เลือกสีที่ต้องใช้เลยนะะี่สีชมพูมันมน,น,น,นุ่เลยเนอะจะสีชมพูจะใช้ทำอะไรน,นะคะมาดใจไม่ดีกว่าเอาสีฟะไเอาสีอะไรก็ได้ที่พวกเราอยากได้ โอ้ยเราค่อยๆใส่นะคะเพราะว่าสีมันเข้มเกินใส่ทีเดียว<ะ><ป>เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งกี่ซอเดี๋ยวเดี๋ยวสีมันเปลี่ยนมันจะทำสีฟ้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะกันไปนะจากนั้นคนไปเรืเร่อยๆจนกดจะเข้ากันนะครับ ต่อไปนะคะเติมสบู่ลงไปนะคะต่อไปเ็ทสวยผสมลงไปแน่แม่พิงแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ตกแต่งตกแต่งลงไปได้เลยนะคะอยากคนแรงมากนะคะเดี๋ยวมัจะเป็นฟอง อนนเอาฟองออกถ้าเผื่อว่าทำเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ล็อกให้มันแข็งตัวได้เลยนะคะถ้าเราแช่ตู้เย็นแล้วเริ่มแข็งแล้วเราก็มาแกะได้เลยนะคะแกะ,แกะให้ดูถ้าอยากให้สวยเราค่อยๆเละมุมอย่างนี้ แต่ถ้าเราใ่ก็ได้แต่มันจะเลอะดูของโน้สิบีบแต่แต่ถ้าเราแช่ช่องฟิสมันจะเป็นน้ําแข็งแบบนี้เลยนะคะแต่นี่มันยังมีความนิ่มระเหยอยู่แต่มันก็มีฟองฟัง้สียงธรรมดามันจะสวยแบบนี้เลยนะตอนนั้นโน้แช่ธรรมดาตอนนั้นหน้ฟังฟังเสียงโน้ตวันนี้เพื่อนลองไปทํากันดูนะคะเผื่อ เวลาเพื่อนๆล้างมือมันจะได้สนุกขึ้นค่ะบ๊ายบาย